มันต้องขายอย่างเงี้ย
ตัวไหน
ความจริง
ตรงกลางเนี่ยค่ะ กำลังเดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปมัน กลางมันเข้ามาก
นี่ถ่ายไม่ได้วิดีโออยู่
นกไก่
ตัวนกอีซู
ถ่ายวิดีโอเลยครับ
มันมืดอะ เวลาเราถ่ายธรรมดาถ่ายยากถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
เป็นทั้งสองตัวเลย
อยากดูตัวหน้าก็
อ๋อ
อืม
เดียว
มันไม่เปลี่ยนที่คุยมันคุยอยู่ที่เดิม มาคุยโล่ง
โฟกัสตัวหลังอะ
ตัวบน
ตัวหลัง
ตัวหน้า
โฟกัสตัวหลังมากมันเต็มตัว
กระทาดงฟอส
มากินไข่
ดีไม่อยากกินตัว ไม่ติดขอ
กลางหมดเลย
พอแล้วมั้ง
เออไม่เห็นจะมาเอ้ยมีกระลังไหม